สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมขอมาแนะนำการแคปเจอร์หน้าจอของโทรศัพท์ยี่ห้อ Oppo นะครับ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สาม วิธี วิธีที่ หนึ่ง คือการกดที่ปุ่มตัวเครื่องเลยนะครับ โดยการกดปุ่ม power และปุ่มลดเสียงพร้อมๆกันนะครับ เมื่อกดเสร็จแล้วจะมีภาพหน้าจอเล็กๆ ปรากฏอยู่นะครับนะครับ ทางด้านซ้ายปรากฏอยู่ ซึ่งถ้าต้องการแก้ไขแล้วก็กดไปที่ภาพนะครับ วิธีที่ สอง คือการใช้ สาม นิ้วรูดที่หน้าจอโทรศัพท์เลยนะครับ รูดโดยการรูดพร้อมๆกัน พอรูดเสร็จก็จะมีภาพหน้าจอเล็กๆขึ้นทางด้านซ้ายมือเช่นกันนะครับอ่ะนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอแป๊บหนึ่งภาพนี้ก็จะหายไปเอง วิธีที่สามนะครับคือการแคปเจอร์เฉพาะบางส่วนของหน้าจอสมมุติว่าต้องการข้อความเล็กน้อยของหน้าจอเนี้ยเราก็ใช้วิธีการใช้ สาม นิ้วกดไปที่หน้าจอ พอกดไปแล้วปุ๊บก็จะมีเหมือนกรอบสี่เหลี่ยมนะครับให้เราเลือก เราก็เอาเฉพาะส่วนไหนเราก็ที่ที่ที่เราต้องการก็เลือกไปที่ส่วนนั้นปั๊บถ้าได้ต้องการแล้วเราก็กดเซฟครับ
ว้าว
เป็นว่าทำมาเสร็จสามวิธีเพิ่มเติมนะครับสำหรับเพื่อนที่ต้องการแคปเจอร์หน้าจอ แต่ข้อมูลเนี่ยมันไม่สามารถแสดงได้ในช่วงหน้าจอโทรศัพท์เดียวมันต้องแคปแล้วเลื่อนลงมา เราก็สามารถใช้วิธีที่ หนึ่ง และ สอง ได้นะครับทำด้วยวิธีที่สองนะครับคือการใช้ สาม นิ้วรูดลงมาปุ๊บจะมีสัญลักษณ์ตรงด้านใต้ภาพนะครับ เราก็กดเข้าไปปุ๊บทีนี้หน้าจอก็จะเลื่อนให้อัตโนมัตินะครับอืมเป็นการแคปแบบยาว ถ้าเราต้องการแค่ไหน เราก็กดเสร็จแล้ว ก็เราต้องการ crop บางส่วนเราก็กดที่แก้ไข แต่ถ้าไม่ต้องการ crop ก็คือว่าเสร็จก็กดเครื่องหมายออกได้
ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปของเราจนจบ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ช่อง Top Technical of Life นะครับ ขอบคุณครับ